สวัสดีค่ะ อาจารย์ Suparada pundang ครูกศน.ตำบล สังกัดกศน.อำเภอเมืองขอนแก่น สอนรายวิชาสุขศึกษา พลศึกษา ทช 21002 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีหนังสือ2เล่มมาแนะนำนักศึกษานะคะ เล่มสีม่วงคือเล่มใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นหนังสือแบบยืมเรียนของกศน.อำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ 2เล่มนี้สามารถใช้ประกอบการเรียนการสอนเพื่อสอบกลางภาคและปลายภาคได้นะคะ นักศึกษาสามารถติดต่อขอรับกับอาจารย์ประจำกลุ่มของนักศึกษาได้เลยนะคะ หนังสือ2เล่มนี้ดีมากๆเลยเนื้อหาคล้ายคลึงกันเลยนะคะ รายวิชาสุขศึกษาพลศึกษาทช 21002 อยู่ในหมวดของสาระทักษะการดำเนินชีวิต ในคลิปนี้อาจารย์จะสอนเกี่ยวกับสารอาหารนะคะ สาระสำคัญความต้องการของสารอาหารตามเพศวัยของร่างกายเป็นความต้องการของสารอาหารในแต่ละบุคคลแต่ละช่วงแต่ละเพศย่อมมีความแตกต่างกันเป็นที่ยอมรับกันทั่วไป ว่าอาหารเป็นส่วนสำคัญอย่างมากในวัยเด็กทั้งในด้านความเจริญเติบโตของร่างกายและการพัฒนาในด้านความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของร่างกายผลการเรียนที่คาดหวัง 1. วิเคราะห์ปัญหาสุขภาพที่เกิดจากการบริโภคอาหารไม่ถูกหลักโภชนาการ 2. บอกสารอาหารที่ร่างกายต้องการตามเพศ 3. อธิบายวิธีการประกอบอาหารเพื่อรักษาคุณค่าของอาหาร ขอบข่ายเนื้อหา เรื่องที่ 1 สารอาหาร ในคลิปนี้จะเน้นเรื่องสารอาหารนะคะ เรื่องที่ 2 วิธีการประกอบอาหารเพื่อคงคุณค่าของสารอาหาร เรื่องที่ 3 ความเชื่อและค่านิยมเกี่ยวกับการบริโภค เรื่องที่ 4 ปัญหาสุขภาพที่เกิดจากการบริโภคอาหารไม่ถูกหลักโภชนาการ ปริมาณความต้องการของสารอาหารตามเพศ วัย และสภาพร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ วัยผู้สูงอายุ คุณแม่ตั้งครรภ์ ก็จะต้องมีการรับสารอาหารที่แตกต่างกันนะคะ ในวัยเด็กวัยเรียนวัยรุ่นเนี่ยต้องการพลังงานมหาศาลมากนะคะ เขาก็จะกินโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันที่เน้นๆเพื่อที่จะให้พลังงานกับในการดำเนินชีวิตนะคะ มี activity ตลอดเวลานะคะ เรียนก็เรียนหนักนะคะ กีฬาก็เล่นหนักนะคะ สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยเราจะไม่เน้นปริมาณแต่เราเน้นคุณภาพ อาหารที่ ลำเลียงเข้าไปในร่างกายของผู้สูงอายุก็จะต้องเป็นอาหารที่ย่อยง่ายนะคะ เพราะว่าร่างกายของผู้สูงอายุก็ไม่เหมือนกับในวัยเด็กวัยรุ่นแล้วนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ สารอาหารที่ดีที่มีคุณค่านะคะ เพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงให้ทารกอยู่ในครรภ์เจริญเติบโตแล้วมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์นะคะ เพื่อออกมาแล้วจะได้แข็งแรงนะคะ คุณแม่ก็ต้องคัดสรรอาหารที่ดีและมีประโยชน์เช่นกันนะคะ